เทคนิคการทำน้ำเฉาก๊วย ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดี สำหรับขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ มีดังนี้ เนื้อเฉาก๊วย น้ำตาลทราย ใบเตย ลำไยอบแห้ง และน้ำเปล่าค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย นำหม้อขึ้นตั้งไฟ และละลายน้ำตาลให้เรียบร้อย จากนั้นใส่ใบเตย รอจนน้ำเดือด จึงนำลำไยอบแห้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของน้ำเชื่อม ต่อไปเราจะไปทำในส่วนของตัวเนื้อเฉาก๊วยกันนะคะ ในส่วนของเนื้อเฉาก๊วยนะคะ เราจะนำมาปั่น แต่เราจะปั่นแบบหยาบๆ เพื่อจะได้อรรถรสในการดื่มน้ำเฉาก๊วยเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากนั้นนำเนื้อเฉาก๊วยที่เราปั่นเรียบร้อยแล้ว ลงไปเทในหม้อที่เราตั้งน้ำไว้ พร้อมละลายน้ำตาลไปอีก สามช้อนโต๊ะค่ะ เนื้อเฉาก๊วยที่เริ่มเดือดนะคะ เราจะตักฟองออกนะคะ เพื่อเวลากรอกไปในขวดจะได้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งเนื้อและก็น้ำนะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้ทั้งสองอย่างเซ็ตตัวให้เย็นแล้วมากรอกขวดกันค่ะ ในส่วนของการกรอกนะคะ เราจะกรอกเนื้อเฉาก๊วยลงไปก่อน และเราจึงตามด้วยน้ำลำไยและน้ำใบเตยที่เราต้มไว้กรอกในส่วนบนนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการปิดฝานะคะ เราจะกดลงแล้วบิดไปทางขวาให้ดังแก๊ก ขั้นตอนนี้จะเจ็บมือนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งานนี้เรามีตัวช่วย เราให้พ่อถือกล้องเป็นคนมาบิดฝาขวดแทนนะคะ แม่ไม่ไหวจริงๆงานนี้ยอมแพ้ นิ้วพองหมดเลยค่ะ
น้ำเฉาก๊วยให้น้องบุเก้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะกระดิ่งอยู่ตรงนี้จ้ากดเลยจ้า